สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลย์รู้กันออกกับสี่สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรองที่หนึ่งบวกหลักสิบรองที่หนึ่งหลักร้อยรองที่สองบวกหลักสิบรองที่สามหลักหน่วยรองที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรองที่สองและหลักร้อยรองที่สามบวกหลักหน่วยรองที่สามค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น แปดสิบแปดคูณสี่สิบเจ็ด ค่ะเท่ากับ สี่หนึ่งสามหก หนึ่งคูณสามสิบสามเท่ากับสามสิบสามหลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะหกสิบคูณเก้าค่ะเท่ากับห้าสี่ศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หกและสี่ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ หกบวกสามเท่ากับเก้า และห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะก็จะได้เป็นสี่หนึ่งสามหก ศูนย์ศูนย์สามสาม ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดสี่เก้าห้า หกสามหนึ่งหนึ่ง และศูนย์เจ็ดหกศูนย์ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึงสามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือห้าศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดสี่เก้าห้า และศูนย์เจ็ดหกศูนย์ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณตั้งเลขเด็ดรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลย์ในงวดที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นเจ็ดสิบสี่คูณเก้าสิบห้าค่ะเท่ากับ เจ็ดศูนย์สามศูนย์ เจ็ดคูณหกสิบค่ะเท่ากับสี่สองศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะห้าสิบคูณสิบห้าเท่ากับเจ็ดห้าศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้นะคะก็จะได้เป็นห้า ศูนย์ เจ็ด สาม สี่และสองค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ และเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็นเจ็ดศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สี่สองศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดสามสี่สอง ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด และ เก้าเก้าสี่สอง ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรือจะสลับจับคู่ตัวเลขด้านหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆตั้งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย